สวัสดีค่ะ จากเพจประกันสั่งได้ by Nuay ThaiLife นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คลิปที่ 2 นี้เรามี 3 วิธีการให้กำลังใจวันละนิดสุขภาพจิตแข็งแรงค่ะ การให้นะคะ มีหลายรูปแบบ การให้กำลังใจก็เป็นการให้อีกรูปแบบหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เรามาดูวิธีที่ 1 นะคะ การให้กำลังใจตนเองนะคะ ตัวเราเองเนี่ยทำไมถึงต้องมีการให้กำลังใจ เพราะว่าตัวเราจะได้มีพลังบวกใช่ไหมคะ ถ้าตัวเรามีพลังบวกแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะส่งพลังบวกออกไปถึงคนรอบๆข้างได้ อย่างมีความสุขอย่างมีความอบอุ่นนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าเราจะให้กำลังใจตัวเราเองยังไง ในทุกๆเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาให้เราเดินไปที่หน้ากระจกแล้วก็ยิ้มนะคะ ยิ้มอย่างสวยงามค่ะ ยิ้มแล้วก็มองตัวเอง พูดว่าเธอคือคนที่มีสุขภาพดีที่สุด เธอคือคนที่น่ารักที่สุด เธอคือคนที่แข็งแรงที่สุด เป็นยังไงบ้างคะ เห็นพลังบวกจากตัวเราเองแล้วหรือยัง แค่นี้ค่ะ ก็ทำให้เรามีความสุข สามารถที่จะออกจากบ้านไปทำงานไปพบปะผู้คนได้อย่างแฮปปี้แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 เป็นการพูดค่ะ เป็นการพูดให้กำลังใจ เป็นการแสดงท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส เราไปเจอคนที่รู้จัก เจอเพื่อนร่วมงาน เราก็ยิ้มนะคะ แล้วก็พูดกล่าวคำทักทายด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ถามถึงความสุขความทุกข์ในช่วงวันที่ผ่านมา ในช่วงวันที่เราเจอกันนะคะ เราก็จะเป็นการสร้างพลังบวกให้กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราในสถานที่ทำงานนะคะ เรามาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อที่ 3 เนี่ยเป็นการฟังค่ะ การฟัง การเป็นผู้ฟังที่ดี การตั้งใจฟัง การรับฟังอย่างมีความตั้งใจนะคะ เมื่อมีใครสักคนเนี่ยเขาอยากจะมาเล่าอะไรให้เราฟังนะคะ เขาก็อยากจะมีคนที่ฟังเขาด้วยความตั้งใจ บางครั้ง เขาเพียงต้องการมีใครสักคนมารับฟังในสิ่งที่เขาอยากระบายอยากจะเล่า บางครั้งเขาอาจจะไม่ต้องการความคิดเห็นหรือว่าคำชี้แนะจากคนที่ตั้งใจฟังก็เป็นได้ เพียงแค่นี้เราก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วนะคะ การให้กำลังใจถือเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้สังคมหรือว่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรามีพลังบวกมีความสุขค่ะ ก็ในสภาวะปัจจุบันนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ